เข้าฤดูร้อนแล้วค่ะที่ประเทศนอร์เวย์ ข้างหน้านี้เป็นเรือสำราญนะเพื่อน มาจากประเทศไหนก็ไม่รู้เนาะ แต่เรือลำนี้มาเที่ยวที่เมืองนี้ทุกปีค่ะ ตอนนี้ถ่ายอยู่ฝั่งท่าเรือของเมือง Vestnes นะคะ จ้ะ อันนี้เขามาจากเมือง Åndalsnes จ้ะ บ้านเรานี้จะเป็นท่าเรือน้ำลึกค่ะ Åndalsnes มอนเด เมืองโอเลสุนนะคะ ตอนนี้ก็เขาก็จะเดินทางไปจอดที่ท่าเรือเมืองมอนเด ก็คือฝั่งนั้นค่ะเพื่อน ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้คือเมืองมอนเด อันนี้เรือโดยสารประจำทางก็จะเข้าเทียบฝั่งแล้ว ตอนนี้ผู้ถ่ายทำจะเดินทางด้วยเรือลำนี้นะคะ ซึ่งมันต่างกันมากค่ะ เดี๋ยวเรามานับชั้นของเรือสำราญลำนี้นะคะ ว่ามีกี่ชั้น เรามาช่วยกันนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกชั้นจ้ะ มีหกชั้น โดยที่ไม่นับชั้นสีขาวนะคะ ชั้นสีขาวอาจจะเป็นที่บรรทุกรถนะคะ แล้วก็สินค้า ดูดวงตาของเขาค่ะ ดวงตาเขาน่ารักจังเลย แล้วก็ตรงที่ใบหน้าของเรือน่ะ เขาทำเป็นริมฝีปากของผู้หญิงนะคะ แล้วก็ทาลิปสติกสีแดงแป๊ดเลย มองดูแล้วน่ารักค่ะ เรือลำนี้เป็นผู้หญิงค่ะ เป็นผู้หญิงนะคะ เรือลำนี้เป็นผู้หญิง บรรยากาศดีมากค่ะ บรรยากาศดีมากๆ นี่ตรงนี้เรือเดินทางระหว่างทวีปสู่ทวีปนะคะ มาดูเรือลำนี้ เดินทางระหว่างเมืองสู่เมืองนะคะ ดูความแตกต่างในการผลิตเรือนะคะ อันนี้ดูหอบังคับจะอยู่ข้างบนค่ะ ที่เป็นตู้กระจกนะคะ แล้วมาดูเรือสำราญลำนั้นค่ะ เขาจะวิ่งมาอยู่ในระดับที่ว่าเราเห็นความแตกต่างระหว่างเรือสองลำนี้นะคะ ตอนนี้เรือลำนี้คุณปรินจะเดินผ่านค่ะ จะเดินทางนะคะ จะเดินทางเรือลำนี้ค่ะ ค่ะ เขาก็จะบัง เขาก็จะบังความงามของเรือสำราญนะคะ อันนี้เขาก็ยาวนะคะ ดูสิคะเพื่อน เขาก็ยาวนะ ยาวเกือบถึง 200 เมตรนะคะ เรือลำนี้นะคะ คง 200 เมตรได้มั้งนี่ กว่าเขาจะเข้าฝั่งได้ก็ใช้เวลานะคะ จ้ะ มาดูเรือสำราญกันค่ะ ดูสิคะ ใบหน้าเขาโผล่มาแล้ว เห็นไหมคะ ใบหน้าเขาโผล่มาแล้ว ดูตามไอ้ทิศทางที่เขาไอ้แล่นนะคะ สรุปแล้วเขาค้างคืนที่เมืองมนเดเมื่อคืนนี้ ทีนี้เขาจะออกจากไอ้บริเวณนี้แล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะไปที่ไหน จะกลับบ้านหรือว่าจะไปเที่ยวต่อ หรือว่าจะไปไกด์รองอย่างที่คุณปรินถ่ายรูปให้ดูนะคะ ดูค่ะ เนี่ย สรุปแล้วเขาไม่เทียบท่าที่เมืองมนเดค่ะ เขาไปต่อ มาดูใกล้ๆ จ้ะเพื่อน มาดูใกล้ๆ ค่ะ นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าเรือสำราญค่ะ ในชั้นต่างๆ นั้นจะมีห้องนอนเนาะค่ะ ก็เหมือนโรงแรมเคลื่อนที่นั่นแหละค่ะ เหมือนโรงแรมเคลื่อนที่ มีทุกอย่างให้ดูอยู่ในนั่นเนาะค่ะเนาะ มีทางการแสดง แล้วก็มีที่ขายสินค้าปลอดภาษีเนาะค่ะ เอาแค่นี้นะคะเพื่อน คุณปรินจะเดินทางต่อแล้วค่ะ จะไปเรือลำนี้นะคะ เรือลำนี้เข้าเทียบท่าแล้วค่ะ เข้าเทียบท่าแล้วจะไปแล้วนะคะ จ้ะ มาส่งยิ้มให้เพื่อนๆ จ้ะ เรือสำราญมาส่งยิ้มให้เพื่อนๆ นะคะ สวัสดีจ้า